สวัสดีค่ะทุกคนนี่ได้มาแล้วค่ะ ทุเรียนพันนกกระจิบนกกระจาบบ้านเอ็มจ้าทุกคนนี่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 ล็อตแรก แห่ง บ้านสวนของเอ็มนะคะ ทุกคนต้นทุเรียนนี้เป็นต้นทุเรียนบ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็เนื้อเขา กินก็อร่อยเหมือนหมอนทอง แล้วก็เนื้อเยอะ กรอบนอกกรอบในนะคะ ทุกคนนุ่มนอก นี่ต้องบอกว่าพันธุ์นี้ไม่เหมือนใครค่ะ ทุกคน ใครที่เคยกินของเอ็มปีที่แล้วจะบอกว่าทุเรียน ของเอ็มต้นนี้อร่อยมาก และมีต้นเดียวด้วยนะคะ ทุกคนตอนนี้เอ็มกำลังจะ ชำกิ่งไว้ทุกคน เพราะว่าทุเรียนต้นนี้ขอบอกเลยว่าเนื้อดีมากๆ เป็นทุเรียนบ้านที่เนื้อดีมากๆ แล้วก็เขาเพิ่งหล่น พอหล่นปุ๊บ พ่อบ้านเอ็มเขาก็ไปตัดมานะคะ ทุกคนปีนี้ลูกใหญ่ลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วเนาะนี่ อันนี้คือออเดอร์สั่งหมดแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าวันอาทิตย์ที่ไปตัดคือฝนตก ได้มาแค่2 เข่งต้นเดียวนะคะ ทุกคนต้นเดียว ซึ่งเอ็มไม่ได้ไปนะ <laughs> แต่ เอ็มไม่เคยได้ถ่ายสวนทุเรียนเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าเอ็มไม่มีเวลาได้ไปสวน พ่อบ้านเอ็มเข้าไปทุกอาทิตย์ ขอบอกเลยว่าน้อยครั้งที่เอ็มจะได้ไปสวนนะทุกคนนะ จริงๆก็เลยไม่ได้ไปถ่ายแบบสวนทุเรียนให้เพื่อนๆดู ถ่ายต้นทุเรียนให้เพื่อนๆดู ซึ่งเอ็มอยู่ระนองเอ็มต้องทำผมทุกคน แล้วทีนี้เอ็มก็ถ้าปิดร้านไปเราก็เสียดายเนาะ พ่อบ้านเขาก็ไป นี่ทุกคนนี่มาแล้วมาแล้ว อันนี้คือออเดอร์หมดแล้วนะคะ ทุกคนออเดอร์หมดแล้วนะ ปีนี้ลูกใหญ่ค่ะ ทุกคนค่ะลูกใหญ่ อันนี้เดี๋ยวก็จะจัดส่งนะคะ นี่จัดส่งจ้า ใครสนใจทักมาได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวอีก 2-3 วันก็จะไปตัดใหม่นะคะ เพราะว่า เราจะไม่ปล่อยให้หล่นค่ะทุกคน เราจะไม่ปล่อยให้หล่นนะเราจะตัดเลย เราจะตัดแบบทุเรียนพันธุ์เลยทุกคน แล้วเขาบอกว่าเราไม่ได้ป้ายยาด้วยนะคะ ทุกคน เอ็มส่งให้พี่ที่ต่างจังหวัดก็3 วัน 4 วันถึงก็คือกินได้เลย แล้วเนื้อไม่เละ เนื้อไม่เละค่ะ ทุกคนค่ะ รับประกันได้เลย เพราะว่าคนที่เขาเคยกินพี่ที่แล้วอ่ะเขาจะรู้ เนื้อไม่เละ ปีนี้ลูกใหญ่ค่ะ ทุกคน ปีนี้ลูกใหญ่ นี่คือต้นเดียวนะทุกคน เอ็มว่าน่าจะดกอยู่แหละปีนี้ทุกคน ต้นนี้ดกทุกปี แต่ว่าเอ็มอ่ะไม่ได้ไปเลย ทุกคนขอบอกเลย ซึ่งน่าจะได้ไปก็ไม่รู้ว่าทันทุเรียนที่เขาตัดหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเอ็ม อาจจะต้องไปช่วยห่อฝรั่งกิมจูทุกคน เพราะว่าลงฝรั่งกิมจูไว้เป็น100 ต้นน่ะทุกคน เนี่ยน่าจะเห็นแฟนบอกว่ามันออกลูกแล้ว เราก็สั่งถุงมาห่อมาอะไรน่าจะได้ไปห่อแล้วล่ะเพื่อนๆ นี่ ซึ่งเป็นปีแรกนะทุกคนที่เอ็มได้กินทุเรียนแล้วได้กินทุเรียนแล้วนะเพื่อนๆนะ ซึ่งเอ็มไม่ได้ซื้อนะทุกคน ขอบอกเลยว่าไม่กล้าซื้อทุเรียนกิน กลัว ผิดหวังจริงๆทุกคน นี่เป็นไงทุกคนปีนี้ ทุกคนอย่าคิดว่าเนี่ย ทุกคนที่เห็นดำๆนี่มันไม่ได้เสียไม่ได้ นี่แหละชีวิตชาวสวนนะทุกคนเนาะ มันภูมิใจนะ แต่นั่นแหละทุกคน เอ็มรอลุ้นทุเรียนพันธุ์ เพราะ2 ปีแล้วทุกคน2 ปีแล้วนะเอ็มขาดทุนทุเรียนพันธุ์มา2 ปีแล้วทุกคน ขาดทุนทุเรียนพันธุ์มา2 ปีแล้ว เอ็มรอลุ้นปีนี้ปีที่3นะทุกคนว่าทุเรียนพันธุ์เอ็มจะ ได้ผลไหมอะทุกคน เพราะว่าดอกมันออกเยอะดีใจทุกคนพอโดนฝนมันร่วงหมดโอ้ย แต่ทุเรียนบ้านขอบอกเลยทุกคน สุดยอดสุดยอดจริงๆ ฉันรักเธอ I love you <laughs> ทุกคนดูดิว่าภูเขาอะเห็นไหม คือภูเขาใหญ่นะ เห็นไหมทุกคนเนี่ยภูเขาใหญ่มาก ภูเขาใหญ่มากทุกคนดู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  นี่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  นี่ นี่คือภูเขาใหญ่นะเห็นไหมทุกคนเนี่ย ปีนี้ลูกใหญ่ค่ะปีที่แล้วลูกนิดนึง แต่ก็อร่อยอร่อยค่ะทุกคน ปีนี้ลูกค้าเจ้าประจำนะคะอย่าตกใจนะคะปีนี้ ทุเรียนต้นเดิมค่ะแต่ลูกใหญ่กว่าเดิมค่ะ <laughs> เดี๋ยวรอรับนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายออกไปส่งให้นะคะแต่รอฝนแรงนิดนึง รอฝนแรงนิดนึงนะคะทุกคนนี่ ส่วนอันนี้คือสุกแล้วนะคะเพื่อนๆคือหอมแบบคาวๆทุกคนไม่ได้หอมเยอะนะ เมื่อกี้เอ็มจับวิ่นมาแล้วก็วิ่นมันหักแล้วเนาะ นี่อันนี้เดี๋ยวพี่ที่อบจเขาจะมาเอาเนาะนี่ เจ้านี้เขาก็สั่งทุกปีนะทุกคนนี่นี่นี่เห็นไหมคือภูเขาใหญ่อะ ทุกคนปีนี้ทุกคนได้กินแบบเหมือนทุเรียนพันธุ์อะทุกคนเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหม นี่ โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหลอยากกินอีกสักลูก <laughs> ชีวิตฉันจะลดความอ้วน โอ้ยเป็นไปได้ไงทุกคนภูมิใจไหมทุกคน ตอนนี้ภูมิใจทุเรียนบ้านก่อนนะพันนกกระจิบนกกระจาบบ้านเอ็มเนาะ แต่ว่า <laughs> ยังไม่ได้ภูมิใจ ทุเรียนนู้นของนู้นเลยนะทุกคนนะ มาทุกคนเอ็มแกะให้ดูนะคะ อันนี้ลูกนี้คือเพิ่งสุกจ้ะ เพิ่งสุกเนาะ คือวิ่นมันหลุดละวิ่นขั้วบนมันหลุดนะเพื่อนๆเอ็มก็เลยแกะเลย ตอนแรกว่าจะขายให้ลูกค้าเนาะแต่ก็แกะให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อดีกว่า แกะให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อเนาะ นี่ ว่าเป็นยังไงเนาะ แต่รู้สึกเหมือนปีนี้ เอ็มก็แกะตามร่องเนาะไม่ได้แกะแบบว่าแยกภูเหมือนทุเรียนพันธุ์เนาะทุกคน เดี๋ยวจะลองดูนะ ว่าเป็นยังไงนะ แกะตามร่องดูนะนี่เพิ่งสุกด้วยทุกคนเพิ่งสุก เพิ่งสุกจ้า มันยังไม่แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ คือตัดเมื่อวานอ่ะทุกคน ตัดเมื่อวานอันเนี้ย มันก็จะไม่ได้แกะแบบตามร่องได้เหมือนที่ว่าทุเรียนพันธุ์เนาะทุเรียนบ้านเนาะทุกคน ถ้าเป็นทุเรียนหล่อนมันจะแกะง่ายมันจะเขาเรียกอะไรนะ ฉีกง่ายเนาะทุกคนอันนี้เราตัด จ้า ได้มาแล้ว เนื้อน่าจะสวยแหละทุกคน นี่คือใครที่เคยกินปีที่แล้วเนาะ นี่ แกะตามภูมันก็จะไอ้แกะตามร่องของมันก็จะง่ายนิดหนึ่งเพื่อนๆ นี่ อุ้ย เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ ให้ดูนะ ว่าเป็นยังไงโอ้ย โอ้ยหางออกโดนหางนิดนึง ทุกคนเจอหาง อร่อย หวานมาก หวานมากเลย นี่ถ้าขายลูกนี้ประมาณเกือบ200นะทุกคน แต่บังเอิญเอ็มไม่ได้ฉีกให้เพื่อนๆได้ดูเนื้อทีเนาะ เพื่อนๆดูเนาะ ทุกคน เนื้อกำลังกินเลย นี่ไงทุกคนนี่เห็นไหมอุ้ยหล่นทุกคนหล่น ขอโทษทีกินซะเลยเนาะ อร่อยมาก นี่เลยเพื่อนๆ อร่อย นี่เลยเป็นไงคะ เนี่ย เนื้อดี เป็นทุเรียนบ้านที่เนื้อดีมากๆพันนกกระจิบนกกระจาบนะทุกคนเนาะนี่ ปีนี้ลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วนะทุกคนโอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยวลูกค้ารอรับทุเรียนได้เลยนะคะเอ็มจะส่งช่วงบ่ายนะตอนนี้ฝนตกเนาะ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันอีกว่าเอ็มจะเอาทุเรียนมาอีกรอบไหนนะคะเพื่อนๆโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปังๆจ้า bye bye สวัสดีจ้า